ครัวบ้านการุณพรรณีสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับทางช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณีเพื่อเป็นการเผยแพร่ คลิปการทำอาหารเจให้กับผู้ที่สนใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อเครื่องแกงเราละเอียดนะครับ เราก็จะมาเติมเห็ดลงไปนะครับ เมื่อเราปั่นเห็ดเสร็จนะครับ เราก็จะมาปั่นปลาชะโดลงไปอีกครั้งหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างคะขนมจีนน้ำยาของเราทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราจัดจานให้สวยๆนะคะ ก็ดูน่ารับประทานค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านการุณพรรณีเราจะมาทำขนมจีนน้ำยานะคะ ขนมจีนน้ำยาสูตรนี้จะเป็นสูตรแบบกรุงเทพค่ะ หรือภาคกลางนะคะ ซึ่งจะมีการใส่กระชายค่ะ แทนขมิ้นในสูตรของทางภาคใต้นะคะ ภาคกลางเขาก็จะใช้พริกแห้งค่ะ แต่ทางภาคใต้เขาจะใช้พริกขี้หนูสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันค่ะ ส่วนประกอบของน้ำยานะคะ ก็จะมี กะทิค่ะ เห็ดนางฟ้านางรมนะคะ ปลาชะโดเจค่ะ จะเพิ่มความข้นหอมมันให้กับน้ำยาของเรานะคะ ส่วนตัวเครื่องแกงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย พริกเม็ดใหญ่แห้งค่ะ นำไปหั่นแช่น้ำให้นิ่มนะคะ ข่า ตะไคร้ กระชาย กะปิเจ พริกไทยดำ ซอสปรุงรส น้ำตาล ทราย ผงซุป เห็ดหอม ค่ะ เครื่องปรุงก็มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบอย่างอื่นกันค่ะ แล้วเราก็ต้องมีขนมจีนนะคะ วันนี้เราใช้ขนมจีนเส้นสดค่ะ ซื้อมาจากตลาดเมื่อเช้านี้เองเลยนะคะ เขาทำใหม่ๆสดๆทุกวันค่ะ ส่วนผักที่เราจะนำมาแนมนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ จะมีแตงกวานะคะ ถั่วฝักยาว ถั่วงอก ผักกาดดอง และที่จะขาดไม่ได้นะคะ คือใบแมงลักค่ะ ไม่งั้นมันจะไม่เหมือนกินขนมจีนน้ำยาเลยนะคะ ถ้าไม่มีใบแมงลักค่ะ หรือถ้าใครชอบผักอื่นๆนะคะ ก็นำมาแนมได้ค่ะ บางคนก็กินเป็นพวกยอดผักต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำน้ำยากันนะคะ
ขั้นตอนการทำเครื่องแกงนะครับ ขั้นแรกเราก็จะนำเครื่องแกงทั้งหมดนะครับ นำไปปั่นเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบใส่โครกตำก็ได้นะครับ แต่เนื่องจากเราไม่มีครกใบใหญ่นะครับเราก็จะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ เครื่องปั่นเราเนี่ยมันเล็ก ถ้าใส่น้ำเยอะมันจะปั่นไม่ละเอียดนะครับ ใส่น้ำไปเล็กน้อย แล้วเราก็จะนำไปปั่นกันนะครับ ระหว่างที่เราไปปั่นเครื่องแกงนะครับ เราก็จะมาเตรียมส่วนของเห็ดกันนะครับ เราก็จะนำเห็ดมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หลังจากปั่นเครื่องแกงละเอียดแล้วเราก็จะนำเห็ดไปปั่นนะครับ แต่เห็ดเนี่ยเราจะไม่ปั่นละเอียดมากนะครับ เพราะเราต้องการจะได้เนื้อสัมผัสของเห็ดนะครับ ในน้ำแกงน้ำยาของเรา เราก็จะหั่นเห็ดของเราไปจนหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปปั่นเพิ่มลงไปในเครื่องแกง แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเครื่องแกงเราละเอียดนะครับ เราก็จะมาเติมเห็ดลงไปนะครับเมื่อเติมเห็ดลงไปเราก็จะนำไปปั่นต่อนะครับ โดยปั่นไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเมื่อปั่นเห็ดละเอียดเราก็จะมาเติมปลาชะโดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเราปั่นเห็ดเสร็จนะครับ เราก็จะมาปั่นปลาชะโดลงไปอีกครั้งหนึ่ง ที่เราไม่ปั่นไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่าเห็ดเรามันเยอะนะครับ ถ้าไม่ปั่นก่อนมันจะล้นโถออกมา เสร็จแล้วเราก็นำไปปั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเครื่องแกงเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมา เปิดแก๊สนะครับ จากนั้นก็นำกะทินะครับ ห้าร้อยซีซีลง ตั้งไฟเลย เมื่อกะทิเราเริ่มร้อนนะครับ เราก็จะ นำเครื่องแกงเราเติมลงไปนะครับ ถ้าเราใช้พวก ของคาวนะครับ เวลา จะปั่นเครื่องแกงเนี่ย เขาจะเอา พวก เครื่องแกงนะครับ ไปต้มกับปลาก่อน นะครับ แต่เนื่องจากของเราเป็นปลาชะโดนะครับ เป็นของเจ เราก็ไม่ต้องนำไปต้มนะครับ เราก็จะคน เรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว เครื่องแกงเราจะติดก้นหม้อไหม้นะครับ ถ้าเห็นว่า มันข้นเกินไปนะครับ เราก็เติมน้ำลงไปได้นะครับ โดยนำมาล้างโถปั่นเราเนี่ยครับ เครื่องแกงที่ติดอยู่ในโถจะได้ไม่เปลืองนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสกันนะครับ โดยผงซุปกับน้ำตาลทราย ตามด้วยซอสปรุงรส เสร็จแล้วก็ชิมนะครับ เมื่อเครื่องแกงเรา ร้อนได้ที่นะครับ รสชาตินี้ตามชอบเลยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย เราก็ได้รสชาติของน้ำยากรุงเทพแล้วนะครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ เราก็ปิดแก๊สเลย มาจัดเสิร์ฟได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ขนมจีนน้ำยาของเราทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราจัดจานให้สวยๆนะคะ ก็ดูน่ารับประทานค่ะ จะทำใส่กล่องนะคะ เป็น Delivery ก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นสูตรแบบกรุงเทพหรือภาคกลางนะคะ ซึ่งใส่กระชายค่ะ อย่างบางคนก็อาจจะเพิ่มพวกลูกชิ้นเจลงไปด้วยก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีของแนมอย่างอื่นอย่างเช่นโปรตีนทอดกรอบก็ได้ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ช่วยฝากกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ ครัวบ้านการุณพรรณี ช่วยฝากกดไลค์และกดแชร์ ให้กับทางช่องของเราด้วยค่ะ เพื่อเป็นการเผยแพร่การทำอาหารเจนะคะ ให้กับผู้ที่สนใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ